นมัสการค่ะ
นมัสการค่ะอาจารย์
อาจารย์
เจริญพร อุพาเฮงกับประกุลนำโชค
ประกุลนำโชค
ค่ะ
มีอันใดล่ะ
ห่วย บ่มันมาจักเที่ยก็อยากมาแหน่บาดนี้
เนาะ เอาคนมีโชคบ่ทันได้โผล่
บ่
ป่วย
ว่าป่วยว่าซั่น
ห่วย
เป็นหยังบุ
มันซั่นน่ะ มันไปบ่มา ลาบ่ไหว มันเป็นซั่นน่ะ
แม่นอยู่บ่ บ่อนเฮ็ดแต่นั่นเฮ็ดแต่นี่ เวียกบ่ได้เซาจักเทื่อ
มันง่ายน่ะ มันก็เห็นบ่บอกแล้ว อย่าพา อย่าหาแต่เงินหลาย รักษาสุขภาพแหน่ว่าซั่น เงินหลายตายไปไป มันก็บ่ได้หยังไปดิ
แม่น
รักษาสุขภาพดีที่สุด คันเจ้าของเมียก็พักผ่อน ว่ามื้อนี้บ่ได้จักเหรียญก็โอ้ พักผ่อนไว้ก่อน เฮาจั่งเต็มที่ เฮาจั่งไปทำ อันตัว
มันบ่ได้เกี่ยวกับเหรียญนี่ มันเกี่ยวกับทั้งงัวทั้งควายทั้งไร่ทั้งนา
ก็นั่นน่ะ ก็บอก
มันพัก หมดทุกอย่าง
น่ะ บอกพัก
คนเฮ็ดงานหลาย แล้วก็กินข้าวบ่เพียงพอ บ่ตรงเวลา
มันบ่แม่นว่าบ่ได้เอาเฮ็ดงานปั๊บแล้วก็ต้องแล่นไปหาถ่ายคลิปอีก
แม่น
ก็บอกว่าพักมื้อนึงอ่ะบ่ต้องถ่ายก็ได้ จะเฮ็ดงานอะไรก็พักผ่อนเต็มที่จั่งไปถ่ายก็ได้ดอกว่าซั่นน่ะ คันเห็นบ่ คันป่วยมาเป็นไงบัดนี้ อีกจักมื้อบัดนี้จั่งสิได้ไปถ่ายบัดนี้แม่นบ่ล่ะ
มันบ่ได้เด้อาจารย์ คันว่ามื้อหนึ่งบ่ต้องถ่ายก็ได้หรอก
เอา เฮ็ดแล้วเจ้าของร่างกายเนาะ
เอา อย่าหยุดทางอื่นซะไป
เอา
เกี่ยวหญ้าก็บ่ต้องไปเกี่ยวกะรอกกะเรียปานนั้นนะ
คือว่าความหมายคือว่าให้พักผ่อนหมด บ่แม่นว่าสิไปบ่ คือว่าพักผ่อนหมด พักผ่อนเต็มๆ จักมื้อจั่งเฮ็ดจั่งซี้นะ
โอ้ย มันก็สิใจขาดตัวเนาะ
โอ้ย
คน
ปัจจัยขาดบัดสุดท้าย คันป่วยมานอนอยู่เตียงบัดนี้
ค่ะ
เจ้าขึ้นเคยเฮ็ด เจ้าคือบ่ใจขาดแต่ตอนนั้นรถสุดแม่นบ่
คันเฮ็ดซุมื้อก็ได้อยู่ แต่ว่าเฮาเฮ็ดงานเมื่อยๆ แล้ว เฮามาอาบน้ำเอาหยัง นอนพักผ่อนสักชั่วโมง สักชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็
นี่ก็พักมันก็รอมันขึ้นแล้ว ขนาดพักคักๆ ก็ยังเมื่อยอยู่เนาะ
ค่ะ
คันนั้นเฮาพักผ่อนจักชั่วโมง
นั้นมาเอาอันใด
กะสิมาอันเก่านั่นล่ะ
มาเอาอันรัฐบาลไทย
เอาก็บอกกันแล้วเด้ เอาท่านนี่มา
บอกผู้ใด
มันมาจักเทื่อนี่พระอาจารย์ ว่าสิมา
บ่มาจักเทื่อนี่ค่ะ
โอ้โห ผมจะมีแต่คนมีโชคเนาะ
ค่ะ
นี่ บ่ได้มานำหมู่ เขียนให้แล้วนี่
ฮะ เขียนให้แล้วก็บ่แล้วเดิ คันบ่เว้าสู่ฟัง
โอ้ เอาสิเว้า แต่ฝันแรกให้ฟัง
ค่ะ
ฝันแรกฝันว่ามีพระมาจองกฐินนำ 80 กอง
ค่ะ
นั่นน่ะ จบ จบพุทธดิ
จบเท่านี้
เอาก็บอกกับคนมีโชคกับว่าจั่งซี้เนาะ ก็เพิ่นว่าขอจอง แต่ว่าวันที่ 11 เพิ่นสิมาอีก มาอีกอยู่นั่นนะ
แน่
บัดมื้องานเพิ่นสิมาอีกอยู่ เพิ่นก็ตามบัดนี้
อ๋อ มื้องานสิมาอีก
สิมาอีก สิมาอีก
โอ้
ก็เลยว่ามันงานเริ่ม มันงานเริ่ม 808.11
งานกฐินสิเริ่มนะ
วันที่ 11
วันที่ 11
เออ มื้องาน มื้อตั้งนะ
08
นั่นน่ะ เว้า
วันที่ 11 เวลา 0 8.11 อีกคือเก่า
นั่นน่ะ ข้อยก็บอกเพิ่นน่ะ บาดนี้นั่นก็สำนักงานเพิ่นสิมาวันที่ 11 นั่น บาดนี้ข้อยเลยก็ว่ามันก็หมดเท่านั้นแหละ บอกเพิ่น อันฝันสองนี่ ปู่มาบอกว่า ให้เอาซ้ำนี่และกองกฐินน่ะ 609 กอง ให้มันได้ซ้ำนี่
609 กอง
690 609 กอง
609 กอง
แต่เก่าอันเวลานี่ดิมันสำคัญ
ก็สิไปฮู้จักนำหมู่เขา
คือจั่งอยู่ในนาฬิกาก็คือกัน นาฬิกานี่มาตามเวลาต้องสองเที่ยวสามเที่ยวพุ้นดิ กับเที่ยวหนึ่งที่ว่าสิไปลาวน่ะก็ตามเวลาคือกันเด้อ ตอนว่าอันมื้อนั้นเด้อสิไปลาวนะ ตอนนั้น คนบ่คิดพ้อวัน
สำคัญอยู่ดีติ
ก็ตามที่เราสังเกตที่อาจารย์เพิ่นฝัน
บัดนี้เจ้าสิเอาลงมาให้เพิ่นอยู่บ่หั่น
ก็ให้เพิ่นฟังเอาตั๊ว มันจั่งใดอาจารย์
ก็บอกคนไปส่งที่ได้ฟังเอา
โอ้
แต่ว่านั่นที่อันคนโชคตีเป็นตัวเลขก็มี 80 นั่นน่ะ ที่ว่า 80 กองเพิ่นมาจองนั่นน่ะ กับปู่มาบอกว่าเอาให้มันได้แค่นี้
ค่ะ
กองกฐินเนี่ยมันได้เก้า มันได้ 609 กอง
ค่ะ
นั่นน่ะ มันก็มีส่ำนั้นน่ะ บ่มีหยังอีก
ค่ะ ฝันเท่านี้นึงบ่
เออ
ปู่ก็มาแล้ว
มาแล้ว แต่เพิ่นก็สิเพิ่นพัก เพิ่นก็สิบ่ได้รู้ บอกมาดูคือคนนึงนั่น
แต่ว่างวดบางหันเด้อ ปู่เนาะ มากลับมา แต่ว่าเพิ่นมาก่อนเวลาดีเนาะ แม่นบ่ มาก่อนมื้อหนึ่งบ่เหรอ เฉียดไปแต้มหนึ่งดิ ของปู่น่ะ แนวใดเนาะปู่เอ้ย บัดนี้งวดนี้วางใดเนาะปู่ อันนี้คือวางใดก็คือว่ามื้อคืนเพิ่นมาหาอีกซั่น
โอ้ จักแม่นไผบ่ มันบ่ได้ว่าเพิ่น ข้อยฝันก็จังฝันนี่ก็นอนอยู่เตียง
บ่
นอน ก็จะมีคนมายืนเบิ่งจังซี่แหละ ยืนเบิ่งจังซี่แหละ เบิ่งข้อย ข้อยก็บ่กล้า
อยู่เทิงนี่บ่
อยู่เทิงห้อง ในห้องเลยน่ะ ในห้องนอน ข้อยก็บ่กล้า วันนี้ข้อยก็เสียงแต่มาเบิ่งเพิ่นจังซี่แหละ
<laughs>
ผู้ใดมายืนเบิ่งกูอยู่จังซี่น่ะ ข้อยคิง ขนคิงลุกนี่ มันฝันหรือบ่แม่นฝันว่าซั่น ยืนเงาซึบๆอยู่ บ่ปากบ่เว้า ยืนข้อยก็ยังสิเอาตาขึ้นนะ เอียงตาขึ้นเบิ่งนะ เพราะคันโดนก็มันไปไปซะนั่นน่ะ แต่ว่าคันฝันก็บ่แม่นฝัน คันมันว่ามัน แต่ว่าคันฝันคือขนคิงลุกซั่นเด้
อ๋อ เป็นคือจั่งเครื่องหลับเครื่องตื่นนี่บ่ค่ะ
เออ นั่นน่ะ มายืนเบิ่ง ย่างอยู่ใต้ตีนเฮาน่ะ อ้อมมันจังนี้
ย่างวนไปวนมานี่
เออ ย่างนี่
ย่างอ้อมเฮาอยู่
เออ เฮาก็อยู่จังซี่แหละ ตาว่าบ่กล้าเบิ่งเต็มตา บ่เที่ยสิเบิ่งที่โลงที่โลงที่นะ
เอ้า
อันนี้แม่นเบิ่ง
อันนี้แม่นเบิ่งมา มาลักษณะแปลก ว่ามายืน เราก็เลี้ยวมาหาเฮาจังซี่นะ
ในความรู้สึกเฮานี่ว่ามันเพิ่นยืนอยู่โดนปานใดเบิ่งเฮาน่ะซั่นเด้
อ๋อ โดนเติบ แต่ว่าคนจนถึงที่ลุกเนาะ
ทั้งย่างทั้งยืนน่ะ
เออย่างไปก็แต่ว่าเขาบ่กล้าทุกเที่ย ข่อยคันมาข่อยจะเบิ่งสิโลดจังซี่นะ เต็มตาเบิ่งโลดจังซี่นะ แต่เมื่อคืนข่อยเอียงตาน้อยเบิ่งนี่
ย้านน่ะ
จักมันจังได๋ในความมันนั่นน่ะ
ในความรู้สึกแหม
แต่คนคิงลุกแน่นอนล่ะ
หังบ่กล้าแนม
เออ แต่ว่าตาขึ้นอยู่จังซี่
เสียงตาไปเบิ่งเรื่อยอยู่ เสียงตาไปเบิ่ง ยามคือนานหนีแท้เรื่อยอยู่ในใจ
ในใจ ไปถอนไปถอนอยู่
<laughs> บ่อนย้าน
เป็นเงาเป็นเงามานะ มันเป็นอัน บ่เคยฝันจังซี่ บ่เคยว่าเขามาฮอดห้องจักเที่ยจังซี่นะ
โอ้ มีแต่อยู่ตาราง
มีแต่เที่ยนั่นน่ะ ที่ข่อยบีบคอ
โอ้ ตอนที่ว่านั่นสิซื้อหรือบ่ซื้อ
เออ นั่นน่ะ ที่
โอ้ อันนั้นคือถึงห้องเนาะ
อันนี้แต่ว่าบ่แม่นผู้นั้นบัดจะเป็นผู้ใด
โอ้ คนละคนบ่เดี๋ยวนี้
ตักมันเป็นเงาซื่อๆ นะ บ่เห็นหนึ่ง
โอ้
เป็นเงาก็ยังมายืนเบิ่งเฮาจังซี่นะ
บ่
นั่นน่ะ
เนาะ ค่อนสิแจ้งบ่ ฮู้แต่ตอนใด
โอ้ย คือว่าตอน โอ้ เมื่อคืนข่อยนอนตั้งแต่ 2-3 ทุ่มตั๊ว พักผ่อนใหญ่ตั้งแต่ท้องบ่ค่อยดีก็เลยพัก
โอ้ บ่ค่อยสบาย บ่เชิงบ่สบายหรอก แต่ว่าท้อง
ท้องมัน
ขาก็อ้วนโอ้
เออ
อ๋อ ใกล้แล้วบ่
ใกล้แล้ว
มียากินแล้วบ่
ข่อยก็เลยอันตีเป็นอันว่ามันตีข่อยมักเลขจังซี่ดอก
โอ้ มีเลขมักอีกบ่เดี๋ยวนี้
เออ ฝากเลขมาเลย
โอ้ เลขฝากบ่ค่ะ
เลขชอบส่วนตัว
บ่ ส่วนตัวหรือสุดใจ
ส่วนตัว
โอ้ บ่ว่ามันชอบสุดใจซั่นดอก
224
โอ้ 224
224
224
เท่านี้แหละ น่าสิบ่แม่น มันจบจะมีเท่านี้แหละเลข
มีเท่านี้เนาะ
ก็แล้วก็ตอนนั้นที่ฝันงวดแรกที่ได้ 80
ค่ะ
แล้วมาให้
แต่ว่า
เบิ่งนะ
มันไปตรงกับเลขไผบุ
ค่ะ ตรงกับเลขผู้ใดอีก
มาถามข่อยว่าอาจารย์ได้เลขตัวใดว่าซั่น ข่อยก็เลยว่าได้ 80 นั่น มันไปตรงของเขาเพิ่นนั่นตัวผู้นี้ตัวซั่น
โอ้
ข่อยก็ได้เอาคืนตรงเลย ผู้นี้ลงคลิปตั้งแต่มื้อที่ 10 ได้บ่ซั่นดอก เขาหัวก็ออกมาซั่นดอก
แต่ว่าเลขมันตรงกันหลายไหมคะอาจารย์
เลขตรงกันหลาย
แต่ว่าก็อันนี้ก็ตั้งแต่ต่องวดบ่ลงกับคนมีโชคนี่เนาะแม่นบ่ค่ะ
คนมีโชค ตั้งแต่วันที่ 17 18 18
ค่ะ บัดนี้สิฟันอยู่บ่ สิเน้นอยู่บ่ คือจั่งใด คือเอาโลด
บ่ เอาส่ำนี้ล่ะ
เอาส่ำนี้ บ่มีตัวฟัน
บ่ให้ฟัน ตอนฟันแล้วก็ไปซื้อแต่ตัวฟัน ตัวบ่ฟันก็บ่ซื้อ
โอ้ คันบ่ฟันบ่ซื้อจังซี่ว่าติ ก็เลยบ่ได้กันจังซี่บ่ค่ะ เฮ้ย สิเอาตรงนี้เลย นี่ล่ะตัวฟัน ตัวมักสุดใจ
มันก็ นี่บ่ค่ะ มันก็มีส่ำนี้หนึ่งเนาะ
ค่ะ
บ่หลายตัวดอก
ก็บ่หลายตัว เลขแค่สองหางเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นน่ะ ไปเพิ่นจะเบิ่งใช่ไหม
นะ เอามาให้เพิ่นแนมเนี่ย ของเจ้าสิแนมก่อน
อ๋อ
นี่เด้อค่ะเด้อ ป้าปุ่นเพิ่งจะมาถ่ายข้างเดียว
มันใกล้ออกพรรษามันอย่างเงี้ยนะ
แคปหน้าจอไว้
มันก็ต้องรอ รอ
ค่ะ อันนั้นอาจารย์โทรไปหาคนมีโชคหรือเปล่าคะ
80
โทรไปแล้ว ว่าจะไปหาหมอว่าซั่น
บ่ หนักอยู่บ่ เงอเบาๆ
244 แล้วก็ 4
เว้า 4 เห็นเว้าค่อยๆ แง่ๆ เด้อ เสียงไป
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ นี่แหละ ค่ะ ฮะ
เพราะว่าแกว่าสิมาวันที่ 28 แม่นบ่
โอ้ มาออกพรรษา ว่าสิเดินทางกลับ
มานี่ ค่ะ ก็เลยมาบ่ได้
มาบ่ได้ ไข้
ไข้ติ
โทรไปมื้อเช้าว่ามันแกอยู่บ้าน
ค่ะ
ว่ายังอยู่พุ้น ทันได้ออกเดินทางอยู่ว่าซั่น
โอ้ บ่ทันมาติ
ขับรถบ่ไหวว่าซั่น ได้ยินในนี่บอกว่าส่งอันนี้ให้แหน่ว่าซั่น ส่งคลิปให้แหน่ว่าซั่น เมียบ่ทันได้ดอกว่าซั่น ขับรถบ่ไหว
น้องก็จะขับรถไปกลับ มันธรรมดา
ค่ะ
เนี่ยมีเท่านั้นน่ะ
ค่ะ โค้งสุดท้ายของ อ.ไข่เนาะค่ะ วันที่ 1 พฤศจิกายน 66 เนาะ ต่องวดเพิ่นให้ 80 เนาะค่ะ แล้วก็ฝันว่าปู่บอกว่ากองกฐินน่ะ เอาแค่ 609 กองก็พอว่าซั่นค่ะ บาดนี้เลขมักสุดใจคือเลขฝากเนาะค่ะ เลขชอบส่วนตัวของ อ.ไข่ เม็ดเดียว 224 ว่าซั่นค่ะ ก็เท่านี้ตัวเนาะ
มีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ มีเท่านี้ตัว เอาบัดนี้ก็นิมนต์อาจารย์
มันเป็นเนาะ
อวยพรตัวเนาะ อวยพรให้เอฟซีรวยๆ เฮงๆ ตัวเนาะ
เออ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ให้โชคให้หมาน
ค่ะ
ให้อยู่ดีมีแฮง
ค่ะ
สำหรับว่าบ่เก่งหรอก พระอาจารย์ว่าบ่ค่อยเก่ง
โอ้ย บ่ต้องเอาเก่งก็ได้ดอกอาจารย์ <laughs> ค่ะ แล้วเหรอบ่นี่
แล้วแล้ว
ค่ะ สาธุค่ะ